ผักขาใส่แนวนี้แหละ ไผอยากหูดเลยเนาะ เอ้ย ไข่มดแดงบาดนี้ เขาก็ดีเป็นหยัง กินข้าวแลงง่ายๆ พี่น้อง คนสองคนเนาะ บ่หยังหลาย บ่ต้องเลิศหรูมากมายพี่น้อง
เพราะว่า
เพราะว่าก็มีส่ำนี้ล่ะ
กันเด้อ
ขอบคุณสำหรับหน่อไม้
เอาหน่อไม้มาฝาก เมือก่อน เมือก่อน
โอเคครับ ไปต่อ เจอกัน ขอบคุณมากๆ อย่าขี้แฮงเลย ไผแซงได้
กลับใส่
ไปในเมือง ไปในเมืองต่อ ไปในเมืองก่อน บ่หรือกลับบ้านเลยไปต่อ
ไปในเมืองก็จะข้าวเดี๋ยวกลับบ้าน
โอ้ บ่จะข้าวแล้วประมาณ อย่ากลับเดิก อย่ากลับเช้า แม่นบ่
ผู้เฒ่าหากินข้าว
อย่ากลับเดิก กลับเช้าเลย ไป ต่อเมือแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่พวกอาบ้านนอกพี่น้องเนาะ ได้หน่อไม้ ได้หน่อไม้มาแต่ของฝากจากพี่ต่อเนาะ เก็บฮอดตะไคร้มาฝากพี่น้องเนาะ นี่เดี๋ยวของมักอั๋นบ้านนอก ผักขาชะอมนั่นเองพี่น้องเนาะ ได้ฮอดใบแมงลัก ผักอีตู่มาพร้อม แต่ว่าอั๋นบ้านนอกมีน้ำยานางอยู่ในตู้เย็นเนาะ ก็เลยพี่ต่อเอายานางมาให้พร้อม พร้อมแกงเพิ่นว่า มื้อนี้เฮาสิเข้าครัวถ่าเมียพี่น้อง เข้าครัวแกงหน่อไม้เนาะ อาหารอีสาน อีสานบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ อาหารบ้านๆ ตำข้าวเบื่อใส่นำพี่น้องเนาะ ให้มันเหนียวๆ คักๆ เนาะ ข้าวเบื่อนะพี่น้องเนาะ ข้าวเบื่อใส่หอมหัวแดง ใส่พริกจักหน่อยเนาะ มันเหนียวๆ มันคักเนาะ แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันเหนียวๆ มันจั่งแซ่บ ผมว่า หรืออาจจะแล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่ผู้มักนะพี่น้องเนาะ บางคนอาจจะบ่มักเหนียว บางคนอาจจะมักเหนียวๆ ซดน้ำโกกๆ ก่อนพี่น้องเนาะ เอ้ย ไอ้ทวนๆ ข้าวเบื่อเหนียวๆ คักๆ หอมแม่เป้งพี่น้อง แม่เป้งพริกแข็งเนาะ เออ จักไข่ จักไข่ จักแม่เป้งเนาะ ใส่ลงไป ส้มๆ ใส่กันนะบัดนี้ เอ้ย คักเลยพี่น้องเนาะ ช่างก็ ทั้งแม่เป้งทั้งไข่บัดนี้ นัวปลาแดก เอ้ย แกงลาวๆ พี่น้อง ผักอีตู่ลงไป หรือใบแมงลักเรานั่นเองนะพี่น้องเนาะ ผักขาใส่แนวนี้แหละ ไผอยากโหดเลยเนาะ พี่น้องเนาะ เนาะ โอ้ย ไข่มดแดงบัดนี้ เขาก็ดีเป็นหยัง หอมห่วยๆ หอมห่วยๆ อุ้ย หน้าตาพอกินบ่พี่น้อง ไข่ทวนๆ เนาะ มีไข่มดแดงเนาะ มันจะคัก พี่น้องไปกินนำกันครับ บัดนี้แซ่บๆ กินข้าวนำกันพี่น้อง พี่น้อง เมียมาเรียบร้อยแล้ว
ไปค่ะ
เมียกลับบ้านค่ำ
อุ้ยลูกกระทาคือกันตัวนี้ลูก น้องรอก่อนนะคะ
ใส่ไข่มดแดงคัก
อุ้ย คือบ่มีน้ำ
แกงเหนียว
บอก
บ่มักน้ำต้องเด้งนะ
โอ้ เนี่ย
มักแกงเหนียว
อุ้ยใส่ไข่มดแดงน้ำพี่น้อง
ใส่ไข่มดแดง
แย่ อุ้ยลืมสวัสดี
ถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะ
โซ่พี่น้องเนี่ยถ่ายคลิป
ลูกก็นั่งเดียวอยู่พอเห็นอย่างว่า
ใส่ผักขา
แล้วมี
ผักขาบาดพี่ต่อเนาะสต๊อป
บอก ต้องมาให้ครบเซตได้บอก
ของมักคือผักขานี่
แต่ว่าอันเขามีอันนั้นเนาะน้ำอันนั้นเนาะ
รอบหลังเอามาอีกเด้อพี่ต่อผักขา
กับไข่มดแดง <laughs> ของมา
เมื่อวานกับทอดไข่ใส่ผักขา ของมักยังผักขานี่
สุดยอดพี่น้อง มันเข้มข้นเนาะ
น่ารักตัวเร่ง คือเบื่ออะไร
ข้นๆเลยตัวนี้
กินหอนๆแน่
น้องอย่ากัดกางเกงพ่อสิลูก รองเท้าก็กัด กางเกงก็กัด พ่อไม่มีรองเท้าใส่แล้วเนี่ย
คือบักขาดย้อนม้าเบิดล่ะ
น้องกัด อันเกือบขาด รู้สึกไม่เป็น
แม่ปิง สมอำลำพี่น้อง กินข้าวแดงง่ายๆพี่น้องคนสองคนเนาะ หมูยังหลายก็ต้องเลือดรู้มากมายพี่น้อง
เพราะว่า เอา
เพราะว่าก็มีซ้ำนี่แหละ <laughs> ถือว่าทีหนึ่งสิพาไปกินของรู้
มันเกิดว่าไดบ่ ยี่ห้อเหรอ
วันเกิด
ยี่ภาพ
ไม่เกิดเดี๋ยวเลย
เอาเกิดอยู่ตัวเนาะ
มีแต่คนเกิดเดือนมิถุนายนเนาะพี่น้องมื้อนี้ วันเกิดเมียกับ เมียเกิดวันที่1ผัวเกิดวันที่27
จำได้ก็ไม่ประโยชน์ที่หยังหรอก เพราะบ่เคยเห็นหยังเลย
เอออยู่นำกันนะบ่ต้องหยังมากมายครับ
มันก็ต้องมีไหมวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ย โอ้
เงินพิเศษจัก
พี่น้อง
200ได้อยู่
ปวดหัวนำ
เมื่อโปรโมชั่นเนาะ
พูดเลยนะ
อืมไม่ได้
เขากินเบิดกลางขึ้นยานี่ได้แล้วเฮา
อืมอ่อนอยู่
เออเนาะมันตัดตัวอ่อนมาให้เนาะ
ทำไมสวนไปต่อ
พี่ต่อแล้วมาธุระกันเลยมาแม่มาหาติ
มานั่งกินเบียร์เบิดสองขวดนี่
บ่ จักโมง
มันมาหอด4:30เนี่ย
อืม แล้วธุระ
มาส่งกับมานั่งเล่นนำเนี่ย
อืม
ซื้อเบียร์ไปสามขวด บ่เบิด
อืม เว้ากันบ่
เหมือนไม่หวนนะก็ ตามใส่
โอ้ยอยากไปเก็บเห็ดกับพี่ต่อลืมบอกแล้วเนาะพี่น้องงานนี้เห็ดออกไหม
ไปเลย
เบิ่งคลิปเขาเจ้าเก็บเห็ดแล้วอยากเก็บนำแหม
ว่าสิไปอยู่โอ้ย
อืม เขาบอกไปหาเราเนี่ยเนาะวันหยุดเนาะ
เก็บเห็ดดอนแถวบ้านเราวะ
อืม รู้มาเก็บเห็ดเด้ แต่ว่ามาเก็บเห็ดเพาะ
ไม่เอาลงไป วันไหนมันเอา พี่น้องเนาะ
อืม แซ่บแฮง มันมีไข่มดแดงเนาะ
แม่เป่งนะ ทำอะไรวะ
เข้ากันเข้ากัน
นวดปลาแดกเนี่ยทนาย
อืม
เขาสู้หมด
เหมือนหิว
เขาสู้หมดยุคขั่วไปน้อง ยุคขั่วคือเก่า
อยู่ครัวคือเก่า อืมไข่มดแดง อีแม่เราเอามาให้แต่โดนเนาะ แช่ไว้
ขั่วกับเพื่อนแล้ว
บ่ได้ซื้อเด้นี่
มันจะแนวบ่ได้ซื้อมาเนี่ย เฮ็ดตามของที่มีอยู่เนาะ
คือสีเผ็ดๆเนาะ
ใส่พริกแห้งจังหวะวะ
บ่
ที่หน่วยหนึ่ง
อืม
ตำใส่กระเบือ
เนาะพี่น้องแซ่บอีหลีเลย
ปลาแดกตวงคักไปหน่อยเนาะแกงเหล่า
อืม
อ่า
อ่ะ
เนี่ย
ชิม
พี่เดี๋ยว พี่
แซ่บแห้งมาเลย
พี่ดี จำแองวันนะ เป็นตาแล้วเนาะ
อืม แซ่บแห้ง ไม่ใช่แซ่บค่ะ
ตัวกิน ใช่ไหม ตัวกิน
อ่ะพี่น้อง วันนี้เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวถามว่าสานิดนึงบ่สาดอกข้าวเดียวนึง
อืม ไอ้คุ้ม
<laughs> พอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ต่อที่เอาของมาฝากเนาะ อยู่ในคลิปนี้บ่นี่
แม่น
อ๋อ
กินไปแล้ว
เพื่อรอบหน้าเฮาไปหาเก็บเห็ดนำกันเนาะ คลิปหน้า ฝากติดตาม การถามโฆษณาเนาะรับชมให้แหน่เด้อค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องพบกันคลิปหน้า